สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอ่านโน้ต ของกุญแจฟากันนะครับ มาเริ่มมาที่บรรทัด5เส้นเนี่ย มันมี5เส้นใช่ไหมนับจากเส้นล่างเป็นเส้นที่1 2 3 4 5ช่องที่1 2 3 4โอเคมาดูที่กุญแจฟากันนะครับ กุญแจฟาเป็นกุญแจที่บอกว่า โน้ตที่คาบเส้นที่4คือโน้ตตัวฟานะครับ คราวนี้ โน้ตที่อยู่สูงกว่าตัวฟา เราจะดูยังไงว่าเป็นตัวอะไร ก็มาดูตรงนี้ครับ ไล่ตามนี้นะถ้าโน้ตที่อยู่สูงกว่า ก็ไล่มาเลย คือเราจะไล่กันสลับระหว่างเส้นช่องเส้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือฟาซอลลาทีโดเรมี แต่ถ้าเป็นโน้ตที่ต่ำกว่าก็จะไล่ จากฟามีเลโดทีลาซอลไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ โน้ตตัวแรก เป็นโน้ตที่ต่ำกว่า เราก็ไล่ลงมา ฟา มี เลโด ทีลา อันนี้เป็นโน้ตตัวลานะครับ ตัวนี้ ฟา มี เล ตัวนี้เป็นโน้ตที่สูงกว่าก็จะเป็น ฟา ซอล ลานะครับ อีกตัวหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ฟา ซอล ลา ที โดนะครับ ลองเอาวิธีการนี้ไปลองฝึกอ่านโน้ตกุญแจฟาดูนะครับ